สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน เงินฝากปันน้ำใจจากธนาคารออมสิน บัญชีเดียวที่คุณปันน้ำใจให้สังคมได้ Powering the Future Empowering the People 140 ปีไปรษณีย์ไทย ส่งทุกความสัมพันธ์ สู่ทุกความสำเร็จ ชอบของอร่อยต้องชอบไทยทิป ช็อปได้แล้ววันนี้ผ่านช่องทางออนไลน์และร้านค้าชั้นนำ
คุณผู้ชมคะคุณผู้ชมเห็นพี่ก๊อฟไหมคะหาพี่ก๊อฟไม่เจอค่ะบอกว่าจะไปหาแขกรับเชิญพร้อมกันนี่ไม่รู้หายไปไหนเดาว่าอาจจะไปไหว้พระงั้นไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปหาแขกรับเชิญก่อนเดี๋ยวค่อยให้พี่ก๊อฟตามไปค่ะแต่ถ้าคุณผู้ชมเจอฝากบอกด้วยนะคะเอ๊ะไปไหนเลยเนี่ย อยู่นี่นี่เองค่ะพี่ก๊อฟนี่ว่า
เออ อะไร อะไรอะไร
โอ้
อะไร
เดี๋ยวก่อนนี่
อะไร อะไร
โอ้โหนึกว่า
เดี๋ยวก่อนคุณถ่ายแล้วคุณไม่บอกผมก่อนนะคุณโทรมาบอกกันสิ
พี่ไวมากเลยนะ
อะไร
นี่เดินตามวุ้นมาใช่ไหม
โอ้เปล่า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 
ใช่
นี่แต่ว่าคือพอมาวัดไผ่เงินทุกคนจะรู้ว่ามีพระแม่ลักษมี
ใช่
ซึ่งเป็นพระแม่ลักษมีที่วุ้นน่ะสร้าง
เล่าให้ฟังหน่อยสิไปเป็นมายังไงทำไมถึงสร้างมาถวาย
ใช่ ก็จริงๆจริงๆวุ้นเนี่ยคือนับถือพระแม่ลักษมีตั้งแต่ก่อนที่จะเข้าวงการอยู่แล้วก็อยากจะสร้างเองเพราะว่ารู้สึกแบบเชื่อแล้วก็ศรัทธาในตัวท่านอะไร ไม่แน่ใจว่าช่วงนั้นเป็นช่วงที่แบบเวลาดีหรือเปล่าก็ลองมาที่วัดนี้ดูแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยวัดมาที่วัดนี้ก็บังเอิญอีกเหมือนกันเพราะว่าตอนแรกอ่ะจะไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณก่อนจะไปไหว้ที่ตรงลาดดำเนินซึ่งเพื่อนก็บอกว่าจริงๆอ่ะใกล้บ้านเราก็มีวนรถกลับมาก็เลยวนรถกลับมา
ครับ อ๋อ อุ้ยเหมือนโดนจิตโดนใจนะ
จะไปแล้วโดนจิตโดนใจ แล้วก็เห็นแบบเขาบอกว่าพี่นิโน่อ่ะแล้วก็คุณพ่อพี่มดดำมาทำที่นี่
ครับ เออ
ก็เลยบอกว่าโอเคก็เดี๋ยวสองคนนี้ก็ทำแล้วหนูขอทำด้วยได้ไหมคะ
เออ
เขาก็เลยหาที่ให้
ตอนนั้นน่ะยังไม่มีเทพอยู่ที่นี่ใช่ไหม
มีแค่มีองค์พระพิฆเนศ
องค์พระพิฆเนศ
อยู่ข้างล่างแล้วตอนแรกอ่ะพระแม่จริงๆต้องอยู่ข้างล่างข้างๆท่านแต่ว่ามันมีเหตุการณ์ที่แบบทำให้เราเหมือนพระแม่ต้องย้ายขึ้นมาข้างบน
ยังไง
ตอนนั้นเนี่ยมันเป็นวันที่เราต้องเหมือนกับวันที่เราจัดงานทำพิธีเพื่อจะสร้างพระแม่แล้วซึ่งเชิญแขกมาเยอะมากแล้วแต่ว่าวันนั้นน่ะก็คือเหมือนเกือบเสร็จแล้วช่างบอกว่าเสร็จแน่นอนเดี๋ยวมาส่งตอนเช้าก่อนงาน2
ฮะ อืม
ชั่วโมงเลย
อืม
แต่พอมาถึงคือแขนไม่เสร็จ แล้วที่นี่ก็เลยทำไงดีคือแบบมันต้องเริ่มงานแล้วอีก2 ชั่วโมงเขาก็เลยเอาผ้ามาพัน
โอ
ซึ่ง้
ก็ไม่งามอ่ะ
ทุกคนโดยเฉพาะใช่
เออจริงจริง
เออเราแบบ
แล้วโดยที่รุ่นพี่ที่เขาดู
จริง พราหมณ์
เออ
ให้เขาก็บอกว่ามันไม่ได้
อ่าฮะ
เออ
คือถ้าจะทำพิธีจริงๆอ่ะท่านต้องเสร็จสมบูรณ์ 100% ไม่งั้นมันจะไม่ดีกับคนสร้าง
ก็ต้องเสร็จสมบูรณ์ใช่
ครับ
ด้วยก็เลยโทรไปเลยค่ะนครปฐมเขากลับมาถึงที่นี่ประมาณ9 โมงนิดๆพระแม่ออกไป9 โมง 20 9 โมงครึ่งเริ่มพิธีท้าวเวสก็ทัน แล้วก็เลยถามว่าตรงนั้นน่ะถ้าสามารถย้ายไปข้างบนได้ยังไงยังรู้สึกว่าพระแม่อยากอยู่ที่ที่โปร่งแบบเหมือนมีคนเห็นเยอะๆเพราะว่าพระแม่ก็เป็นเหมือน
ครับ อืม
งดงามอ่ะ
งดงามแล้วก็เขาจะชอบในเรื่องแบบความสวยความงามแล้วก็ให้พรอะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ยวันนี้ช่วงตรงเนี้ยเวลาที่คนรถขับไปผ่านมาก็สามารถแบบไหว้ได้
ใช่ใช่ เออ เออจริงจริงใช่
อ่า
เห็นเลยอ่ะขับมาก็เห็นเลยแล้วที่เนี้ยก็แบบสมบูรณ์แบบมากพอมาก็ทุกอย่างก็ราบรื่น
เออใช่ โอ
คนก็มาเย้อะมาก
เออ
คือตอนนี้จะบอกว่าปัง
ผ่านไป ตอนนี้ปังมากค่ะวุ้น
มากๆปังมากๆวันที่เรามาถ่ายรายการนะคุณผู้ชมฮะเรา
คนมาตลอดเลย
วันธรรมดา
มากันตั้งแต่ตอนเช้านะคนเข้าคนออกทั้งวันผมบอกให้
เออ
ใช่มีบางวันอ่ะพี่เล็กบอกว่ามาเป็นพัน
โอ
เราบอกพี่เล็กวัดมาคนมาเป็นพันได้ด้วยเหรอ
้
แล้วส่วนใหญ่ที่เขามาขอกันและที่เขาสำเร็จแล้วเขากลับมาไหว้แม่อะ
ใช่เขากลับมาไหว้แม่
เขามาขอเรื่องอะไรกัน
การงานการค้าขายเรื่องเงินเรื่องความรักก็คือทุกอย่างพระแม่ใจดีมาก
เออ ใช่เออเอาทีนี้เคล็ดลับการขอเออ
เออ
ที่สำคัญคือพระแม่เนี่ยชอบดอกบัวสีชมพูชอบสีชมพูมากคือขนมหรือว่าเครื่องหอมอะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะนี่จริงๆรู้จักเขาก็คุยเรื่องพระแม่กันด้วยนะ
เออ ใช่ เพราะพ่อแม่นะ ทิพย์กับวุ้นเนี่ยรู้จักกันเพราะลูกพ่อแม่เหมือน
อ๋อใช่ใช่ใช่ ใช่
ใช่
กัน
ใช่
แล้วก็แบบมาเจอทิปตอนที่แบบเฮ้ยเรากำลังสร้างพระแม่เนาะแล้วก็เลยได้รู้จักกัน
เออ เออ
อ๋อ
พ่อแม่ก็นำพามานี่วันนี้ลูกพ่อแม่มาเองเดี๋ยวให้นำไหว้
เออ
แกหลังๆมีคนเขาทำแบบนี้ด้วยนะที่แบบว่าเอา
เออ ยังไงอะเขาทำไง
<laughs> แต่เราเห็นคนทำเยอะมาก ขอเงิน
ขอเงิน
เขาก็บอกว่าอ่ะเอากระเป๋าส่วนใหญ่เขาจะเอากระเป๋าตังมาใช่ไหมแล้วเขาก็เอาวางตรงนี้แล้วก็ขอเงินพระแม่นะ
เออ อ๋อ
1 3 ครั้งแล้วก็แบบอ่ะเข้าตัวอะไรอย่างนี้ โกเยอะจังเลยนะ
พวกคุณเนี่ยนะทำอะไรเนี่ยคือคุณต้องแบบว่าเอาให้มันพอดีดูตัวอย่างผม
เยอะ
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
ไหน
คุณดูตัวอย่างผม
นะเดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวดูนะ
พระแม่ครับอันเนี้ยครับผมขอให้กลับมาหาผมเป็นร้อยล้านเท่าเลยนะครับแบงค์อย่างนี้เลยครับ
โอ้
เอ
ให้ตามผมด้วยนะครับเป็นร้อยล้านเลยนะครับแม่จ๋า
อแกมีวิธีนะ
เยอะเนี่ยเยอะ
อะไรอะไรอะไร
เยอะเยอะเราเยอะเรา
อันนี้เก็บไว้เลยอันนี้ไม่ใช้เดี๋ยวไว้ในกระเป๋าตังค์
เออ
นี่
ไม่ใช้เลยกระเป๋าตังค์
ไม่ใช้ไม่ใช้ไม่ใช้ ถ้าหากว่ากำลังรอความสำเร็จให้กับชีวิต จะเลือกอะไรก็แล้วแต่เถอะ ขอท่าน
แล้วทิพย์ก็มีเคล็ดลับจะบอก